เอาล่ะสวัสดีทุกคน วันนี้เรากลับมาอยู่กับเบคอนใจเกรีที่ วันนี้เราจะมาทำแครอทให้เต็มแปลงเลย คือเราจะทำให้แปลงนี้แปลงของเราเต็มไปด้วยแครอท นี่คือ ID ใหม่ผมเพิ่งสร้างมาสดๆร้อนๆเลย โอเค วันนี้เราจะมาทำให้แครอทเต็มไป ทำให้แปลงเต็มไปด้วยแครอทกัน โอเค อันดับแรกผมก็ต้องไปซื้อ seed แครอทก่อนนะครับ มาซื้อเลย ระหว่างนี้ผมขอดูด้วยว่า seed อะไรขายบ้าง เพราะว่าผมจะได้ไปซื้อในอาลีหลักได้ แต่ตอนนี้ โอเคมาปลูกกันดีกว่า ผมก็ต้องเก็บเงินให้ได้เยอะๆ แล้วก็ซื้อแครอทมาทำให้เต็มแปลง แล้วก็เราก็จะได้อภิมหาแครอทในแปลงเรา โอเค แล้ววันนี้ก็รอให้แครอทโต เก็บแครอท ผมห้ามปลูกอย่างอื่นเลยยกเว้นแครอท เพราะว่าคอนเทนต์ในวันนี้คือทำให้แปลงเราเต็มไปด้วยแครอท วันนี้พูดแต่คำว่าแครอท โอเค ได้มา42ซื้อแครอทอีก อุ้ย ผมขอฟาร์มตังสักครู่ละกัน ถ้าตังเยอะเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาเริ่มทำแปลงแครอทกันเลย
เขาก็ได้เก็บแครอทฟาร์มตังซื้อเมล็ดพันธุ์เก็บแครอทไปเรื่อยๆทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเขามีเงินเพียงพอ แล้วก็สามารถทำคอนเทนต์ได้สักทีโอเคไปดูกัน
เฮ้ย พูดฟังไม่รู้เรื่องเอาไหม
และหลังจากนั้นเขาก็ได้เก็บแครอทฟาร์มตัง แล้วก็เอาแครอทไปขายเพื่อเอาตังมาซื้อเมล็ดพันธุ์ไปเรื่อยๆ จนสามารถเขามีเงินพอในการทำคอนเทนต์ได้โอเคไปดูกัน
ผมก็ปลูกมาส่วนหนึ่งแล้ว ขอวิ่งเล่นหน่อย สวนกันนะเนี่ย ท่านผู้ชม ผมลืมอัด ตอนที่ผมวางแครอทอะผมลืมอัดทุกคน ไม่เป็นไรก็ถือว่าเสร็จ challenge แล้วกัน เนี่ยผมมีแครอททองด้วยอันนึงเนี่ย บอกเลยว่าแครอทผมเต็มแปลงแล้วครับ วันนี้ challenge จบแล้วครับ เดี๋ยวผมเก็บแครอทเป็นการปิดจบ challenge นะครับ เก็บให้หมดเลย ขอเวลาเก็บสักครู่นะ เนี่ยเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วเนี่ย อีกครึ่งหนึ่งเนี่ย อุ้ย มีเมล็ดแครอทแถม โอเคทุกคน ผมจะจบคลิปละ